เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับวันนี้โตโยต้าสามห่วงครับ สวยๆถูกๆนะครับ เครื่องเกียร์ดี บอดี้สวยไม่มีชนหนัก กับราคาเพียง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทครับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน ภายในสะอาดนะครับ แอร์เย็นฉ่ำพวงมาลัย power ด้วยครับ ง่ายสบาย เกียร์ธรรมดา เข้าดีเข้าครบ ช่วงล่างแน่นครับ ระบบไฟติดครบ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ห้องเครื่องก็สวยครับ เดิมๆ คันหน้าตะเข็บซ้ายขวาบางๆ บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนักครับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท คุ้มๆนะครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูกันได้ คันนี้อยู่นนทบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้นะครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เกียร์ธรรมดา หน้าต่างมือหมุน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ